ครับ ได้ของใหม่จากเซเว่นอีกแล้ว ตอนนี้เซเว่นกูใกล้บ้านมาก <laughs> นี่ไปเห็นมาเป็นวุ้นส้ม นมสด คลิปที่แล้วผมก็ทำวุ้นไป <laughs> เป็นวุ้นน้ำแดงทีนี้เป็นวุ้นส้มนมสดนะฮะโอเคเดี๋ยวผมแกะก่อนนะแป๊บหนึ่งข้างในมีส้อมจิ้ม โอเคเดี๋ยวผมตักให้ดูหนึ่งชิ้นนะครับ โอ้นุ่มนิ่มอยู่ฮะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนี่ไงท่านผู้ชม น่ากินมาก อุ้ย ตกแต่งน่ารักมากเลย อ่ะเดี๋ยวลองชิมกัน มันเป็นการผสมกันระหว่างตัววุ้นกับความเป็นเยลลี่ คืออย่างนี้ อ่ะเห็นใต้ข้างล่างนี่เห็นใต้ข้างล่างป่ะโซนด้านล่างของมันอ่ะจะเป็นเยลลี่มันมีความหนึบมันมีความหนุบหนับ นุ่ม กับการนมสดมันจะเป็นวุ้นอ่ะ มันมีความ firm ความเด้ง ความแข็งแบบวุ้นอ่ะนะ สองอย่างรวมกันอ่ะค่อนข้าง โอเคลงตัวนะครับส่วนรสชาตินมสดมันเด่นมากกว่าส้มอีกตอนนี้ <laughs> แต่ว่าอร่อย เอ๊ะ แม่ผมน่าจะชอบเนี่ยโอเค ที่เหลือผมยกให้แม่ดีกว่า ไปกินเอาไปกิน